เวลากดคุยกันอะ
โอเค
โทรศัพท์อะเออ
แพมแพม
อันยองเซโย ว่าไง
ไปกินเบียร์กัน
ตอนเนี้ยนะ
เสียงทะลุออกมานี่เลย
ใช่
งั้นเจอกันที่ผับเลย
แถวนี้มีแก๊ปโผล่เนี่ย
ได้เลย
โอเค
โอเคครับ แล้วเสียงโทรศัพท์มันเสียงคนในโทรศัพท์มันทะลุออกมาเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไอ้ลำคอแกน่าจะนี่แหละน่าจะสะท้อนมั้ง
โอ้ให้ตายสิ
อย่างนี้แกมีความลับไม่ได้แล้ว
น่าจะสิเวลาฉันจะคุยกับ ใครจะคุยกับผู้หญิงคนนี้แล้วผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ข้างๆนี่ไม่ได้เลยนะ
เรียบร้อยบอกเลยแน่แน่
เขาบอกเจอกันที่ผับอ่ะ
โอ้โหดีเลย เออแล้วเพื่อนแกไปไหนวะ
ไม่รู้สิยังไม่เอ็ดเข้ามาเลย แต่ฉันไม่มีรถนะมีรถไหม
เชี่ย มีสิไปด้วยกันป่ะ
ไป
ไปเดี๋ยว
เฮ้ยสวัสดีน้องสาว
ไม่น่าจะเป็นน้องแกนะ
เอา เฮ้ยอย่าว่าเขาสิ
ไม่ก็แบบว่า คนน่าจะแบบว่าพอมีอายุบ้างไม่ได้แก
เฮ้ยทำไมเขาวิ่งไปนู่นแล้ว
เขาเบื่อเราเดย
ให้ตายสิฉันโดนเบิร์นอีกแล้ว อุ้ยเขามีรถด้วย
รถใหญ่มาก
ชิบหายแล้ว เขาน่าจะเป็นคนดีตังอะเฮ้ยเดี๋ยวดูรถนายเดี๋ยวสิอ่ะ
เป็นไง
ฉันนึกว่านายจะเบิกกระบะแบบเขามา
โอ้ยตายเถอะนี่จะบอกให้คันเนี้ยยังใช้หนี้ไม่หมดเลย
คันนี้เท่าไหร่อะ
3,500
3,500
ใช่
มันมีรถคันอื่นไหมที่อยู่ในราคาหลักพันแล้วมันดูดีดูดีหน่อย
ไม่แล้วล่ะคันนี้ถูกสุดแล้ว ผับอยู่ไหนวะ
มันมีกี่ที่อะผับอะ
ผับไหนวะ นั่นน่ะสิ เอ้ยนี่ไงนายขับเจอแล้ว
ใช่ตัวนั้นไหม
ไป ใช่แน่
เฮ้ยนิสสันส่ง message มา
ๆแล้วแกมากับใครอะในเมืองเนี้ย มาคนเดียวเหรอ
ใช่แล้วฉันมาคนเดียว ฉันเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยอะ
เหมือนกันเลย ที่นี่เหรอวะเนี่ย
เออน่าจะใช่นะ ใช่นะ
ก็คงงั้นแหละ
เฮ้ยแม่สาวคนนั้นจะมาหรือยังนะ ฉันบอกเลยนะฉันไม่มีตังค์กินเบียร์อยู่แล้วฉันจะให้เขาเลี้ยงกับเสื้อก็เขาบอกเขาจะเลี้ยงฉันแล้วบอกเจอกันที่ผับ
ก็จะมาเหรอ เขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่าเพื่อน
เฮ้ยฉันถามแล้วเขาบอกเขายังไม่มีผัว
โอ้โหโอเค
เดี๋ยวไม่ใช่มีลูกแล้วนะ
แย่เลยแล้วทั้งนั้นนะ
ไหนนะ
ไม่อยู่เขาไม่อยู่อะ
อย่าบอกนะจะนั่นจะเบี้ยวนัดฉันน่ะ ถ้าปกติเขากินกันตรงไหนเนี่ยซื้อแล้วยกกินเลยเหรอ
น่าจะใช่
เฮ้ย แพมแพ
ว่าไง
ม เลี้ยงเบียร์ฉันหน่อยสิ
ได้เลย
ตอนนี้ฉันเครียดหัวจะระเบิดแล้ว เพื่อนชื่ออะไรอ่ะคนนี้ชื่อพายุครับ
เลยเลยสิ
เรียกผม26ครับเอ้ยเลขสี่ ขอบคุณครับ
กี่ลัง
โหลหนึ่งเลยลังหนึ่ง
โอ้โห เด็กก็ไม่ได้มาจีเด็กก็ลักหัวทิ่ม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมให้เยอะจัง
เอาเมาไงเมาเมา
สวัสดีเพื่อน
มาเด้
เมา
วันนี้เรามากินเบียร์กันได้แล้วเดี๋ยว
แต่แพมไม่กินเบียร์นะแพมกินนม
กินยาคูเหรอ
ใช่ครับ งั้นเดี๋ยวแพมไปจีเหล็กแล้วเด้อ
เอาไปแล้วเหรอ
ใช่ครับไม่เครียดนะ
โอ้โถเอ้ย
ฉันอยากหากัญชาสักถุงสองถุงน่ะ
เข้ามา
อือหือ
ถ้าหาจากไหนอะ
มันก็เยี่ยมนะ
ใช่มันจะเยี่ยมมากเลยอ่ะมันเสียเวลากินเบียร์
ใช่แล้ว ใช่
คือเราต้องไปนั่งเก็บเราต้องไปนั่งหาจุดอีกอะนะ
ใช่แล้ว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่ไหน
โถเอ้ย พอจะมีเส้นสายแล้วพอจะมีเส้นสายที่พอจะรู้จุดไหม
ไม่เลยอ่ะ
ฉันน่าจะรู้จุดอยู่นะหลังจากที่เล่นมาหลายเมือง
อีกสักขวดละกัน
นี่เขาเลี้ยงฉันมาสี่ขวดเนี่ย
โอ้ยสี่ขวด
ใช่เหรอโอ้โห
ใช่นะสิ
เยอะเป็นบ้า
กะให้ฉันเมาตายห่าเลยเนี่ย
ตายสิ
ลบข้อความทิ้งก่อนนะเดี๋ยวพี่ก๊อฟไม่เห็นงอนอีกอุ้ย
แต่เหมือนเขารีบเนาะ เขาคงรีบไปทำงานหรือมั้ง
ใช่เขาไปจีเหล็กแล้วโอ้โหแม่งอุ้ยอ๋อกระโดดได้หน่อยนึงนะ
เห็นไหมมันลดแบบน้อยมากเลย
ใช่ลดหน่อยเดียว ใช่
ณเดชน์ณเดชน์ไม่ค่อยณเดชน์ไม่ค่อยมาดู stream ชาลีนะณเดชน์ไม่ค่อยไม่น่าจะมาเห็นหรอกมั้ง ถ้าไซยาไนท์มาน่าจะป่วนดีนะ
หันหลังชนกันหน่อยสิ
นั่นดิ ผมอยากเล่นกับไซยาไนท์อีกรอบจัง ไม่รู้จะได้เล่นด้วยกันอีกไหม เฮ้ยฉันหันหลังแล้ว
สวย
ฉันว่าในกลุ่มพวกเราสามคนฉันว่าเราหล่อฉันว่าฉันหล่อสุดนะ จริงไหม
ก็คงงั้นแหละ
ก็จริงก็จริง
ส่วนนายสองคนเนี่ยก็ต้องวัดกันหน่อยนะว่าใครหล่อกว่า
ฉันไม่ค่อยอยากวัดกับใครนะ
อืม อืม
แต่ร่างกายฉันแข็งแรง
ฉันก็แข็งนะ
ร่างกายเหรอ
ร่าง
ใช่ฉันหมายถึงขา
โอเค
สุดยอดเลยแสดงว่าเราเข้ากันได้เพื่อน
ขา ขาที่สามมาสิ
โอ้โห
โอ้โห
ฉันว่าเราไปทักทายหมอนั่นดีกว่านะ
ขาที่สาม ได้เลยไปสิ
เนี่ยสวัสดีเพื่อน
สวัสดีครับ
ว่าไงอะเครียดไหม
อืม โอเคโอเคไม่ต้องบอกหรอกเรารู้เรื่อง
เอ้า
เขาเปลี่ยนสัญลักษณ์เงินเหรอ
อืม หึ
ใช่เอ้ยใช่จริงด้วยเขาเปลี่ยนเป็นรูปแบงก์อะ
โคตรเฟี้ยวเลยว่ะหน้ากากด้วยอ่ะ
เจ็ดเค นี่เป็นเงินดอนของ Whatcity นี่หว่า สุด
ฉัน
สุด
ยอดเลย
ว่า
จริงนะ
หมอนี่เขา
ประเทศนี้ดีนะ
หมอนี่เขาคงเครียดอยู่เลยไม่อยากคุยกับพวกเรา
ฉันก็คิดว่างั้นแหละ
นั่นน่ะสิฉันลองทักหมอนี่สิ เฮ้ยว่าไงสหาย
สวัสดีครับ
นายเครียดใช่ไหม
ใช่แล้ว
เป็นไงบ้างเบียร์ที่นี่เจ็บไหม
สุดยอด
เสียดายสิเราไปที่ผับที่มีแต่ผู้ชายไม่มีผู้หญิงเลย
โอ้โห
หรือว่าผู้หญิงเขาไปกินที่ห้องข้างในนู่นกันนะ
ไม่น่าจะมีหรอก
ไม่มีนะไม่มีนะ น่าจะมาดึกๆนะ
เฮ้ย กินเสร็จแล้วก็ไปทำงานต่อ
แล้ว200แท่งค่าจะขายนะ
นี่ฉันโอ้ยฉันเพิ่งมี130เองอะ
เออเท่ากันอะ
ฉันเหลืออยู่100 บาท100 บาทยังซื้อปิ่นโตไม่ได้เลยอะ
ก็จริง
ใช่ เฮ้ยนายก็
แต่ลองไปโรงพยาบาลดูสิ
นายก็ไปไถ่เขาสิทำตัวน่า
นางพยาบาล
สงสารนะ
เขาไอ้นี่นะใจดีด้วย ไปขอพยาบาลดู
เอางั้นเลยเหรอ
ลองดู เขาใจดีนะ
ไปโรงพยาบาลจะมีนมให้กินไหม
น่าจะมีนะ
มีเข็มหรือเปล่า
นมเยอะด้วยล่ะ
อืม น่าสนใจฮะ อย่างแม่ให้สาวเลี้ยงเบียร์ ไม่มีตังค์อ่ะสาวรวยให้สาวเลี้ยงหน่อยเขาบอกเขาจะเลี้ยงเบียร์ผมตอนแรก พูดแล้วห้ามคืนคำก็เลยต้องเลี้ยงเบียร์ผม
แต่อีกสักพักฉันน่าจะออกไปนอกโลกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ต้องไปส่งน้องอ่ะ งั้นฉัน
อ๋อ
อ๋อ
ฝากรถไว้กับแกก่อนนะ
ได้เลยไม่เป็นไรฉันอยู่
เดี๋ยวฉันมาแล้วฉันทัก จะทำงานได้สักรอบ
ฉันคงต้องเอารถแกไปซ่อนไว้อะเพราะว่าฉันอยู่อีกประมาณ ฉันขายเหล็กเสร็จฉันก็จะไปแล้วก็เก็บได้ 200แล้วขายแล้วก็ไป
โอเค จัดไปฉันหายเครียดแล้ว ไม่ต้องให้มันหมดก็ได้นะ
ฉันลดลงมาเหลือแบบ ไอ้นี่แล้วอะ
ให้มันข้างล่าง
จะเลยสมองแล้ว
ล่างสมองก็พอแล้ว
เกแค่นี้ก็พอแล้วฉันว่านะเรามีแรงทำงานต่อแล้ว
ใช่แล้ว
เฮ้ยไปก่อนนะพ่อหนุ่มทูตขาว
เว้ยฉันต้องไปแล้วอ่ะฉันต้องไปแล้วอ่ะ
โอเคครับ
เอ้าเดี๋ยว
เจอกัน
โชคดีฮะ
เอารถฉันไปได้เลยเดี๋ยวฉันออกตรงนี้แหละ
ไม่เป็นไรฉันเดี๋ยว เออ พายุจะไปทำต่อไหม
เดี๋ยวจะให้
ไปสิ
โอเคงั้นฉันเอารถไปเก็บกระลาดโอเคเจอกัน
เออฉันไปกับพายุก็ได้โอเค
ได้เจอกันเจอกันเจอกัน
เดี๋ยวฉันเข้ามาฉันทักหานะ
ไว้เจอกันนะ ได้เลย
เบียร์ที่นี่สุดยอดเลย
เฮ้ยฉันเดินเซลเพื่อน
<laughs> เหมือนกันเลย
เฮ้ยทำไมนายเดินขวางทางฉันวะเนี่ย นายหลบฉันหน่อยได้ไหมอะ
<laughs> เฮ้ยมีคนมาโอ้ยใจเย็นเพื่อนนี่เราเพื่อนกันเอง
เอาเหรอเฮ้ยฉันขอโทษ
ฉันจะขับรถไหวไหมเนี่ย
ไหวสินายค่อยๆขับนะฉันเป็นห่วง
โอ้ ย
มันเมามากเลยนะ
อะ
แว่นฉันหลุดเลย
เฮ้ย นายจะไปแล้วใช่ไหมนายขับ40ก็พอนะอย่าขับเกินนะรู้เปล่าฉันเป็นห่วง
ใช่ใช่ โอเคได้เลยเจอกัน
โอเคนะไว้เจอกันขับดีๆเพื่อน
จะไป
เอ้ย
เอาเฮ้ยทำไมมันเปิดไม่ได้วะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวที่ลูกปลดล็อกอ่ะ กุญแจรถมันหายาก
อ๋ออย่างนี้เองเหรอ
ใช่ น้ำมันก็แพงน่าจะมีแก๊สเนาะ
อืม
เฮ้ยรถไข่แม่งขับผ่านไปวะ
ไอ้บอดี้ขับรถกวนส้นตีนนะฮะคันสีฟ้า
เออใช่ ต้องตามซะหน่อยแล้ว
ขับอย่างนี้ต้องโดนส้นตีนเลย หาอยู่
ฉันว่าเราน่าจะเป็นโดนส้นตีน
อย่าเอาเราไปวัดกับใครเลยเราตื่นไม่ทันเพื่อนคนนั้นบอก
โอเค
เฮ้ยหมายถึงอะไรอ่ะ
โอ้แว่นฉันหล่นหายไปไหนแล้วเนี่ย
เออ ไอ้คันเมื่อกี้มันไปไหนแล้ว เฮ้ยอย่าให้ฉันเจอนะฉันจะเซิร์ชหน้ามันให้
ทางโน้นมั้ง เออ เออ
อย่าเอาเราไปวัดกับใครเลยเราตื่นไม่ทันเพื่อนคนนั้นบอก หมายถึงอะไรหมายถึงไปวัดอะไรวะเมื่อกี้ผมฟังไม่ทัน มีแต่คนหล่อๆอ่ะอีไม่มีใครหล่อเท่าชาลีหรอก ใช่ไหมเนี่ยดูดิโอ้คนอะไรวะขนาดจีเหล็กยังเท่อะ ใช่ปะ ดูดิดูดิดูดิดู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  ดูนะ
อ้าวเหล็กฉันเต็มแล้ววะ
ดูนะขนาดจีเหล็กยังหล่ออ่ะหล่อเท่จัด เฮ้ยรอฉันแป๊บได้ไหม เอาเฮ้ยหายไปไหนแล้ว อ๋อไม่ไปอยู่นู่นแล้ว ต่อด้วยข้าวน้ำนะชาลี เออว่ะข้าวน้ำจะหมด ชิบหายละ ผมต้องไปกินข้าวกินน้ำก่อน แต่เดี๋ยวผมขอจีเหล็กก่อนนะ ทันปะวะหลอดประมาณนี้ทันแหละ ทันแหละบ้างนะ น่าจะทัน ทันแหละผมว่าทันทันปะวะเออทันแหละ เฮ้ยแล้วทำไมเลือดผมลดวะ เลือดผมลดจากอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมเลือดผมมันลดอ่ะเลือดผมลดจากอะไรวะ หาคนเลี้ยงเฮ้ยผมหาคนเลี้ยงข้าวไปแล้วคุณแพนด้า เมื่อเช้าเมื่อเช้าช่างเลี้ยงข้าวผมไปช่างให้มา250เอาไปซื้อข้าว เมื่อเช้าช่างใจดีนะฮะเลี้ยงเหล้าเอ้ยเลี้ยงข้าวผมไปนะเมื่อเช้า ใช่ชาลีหล่อสุดแล้วก็แน่นอนสิดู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 ไม่อยากให้ดูอีกรอบ อืจากหล่อหล่อเฟี้ยว เอ๋
ฉันเสร็จแล้วนะ
จี เฮ้ยทำไมนายเสร็จไวจังโอ๊ย
ชาลี ไม่อุ้ย
ไอ้หมอที่ชนฉันเนี่ยฉัน จีไม่ได้เลย
ใจเย็นดิเพื่อน <laughs> ใจเย็นดิเพื่อน
เฮ้ยคุณผมฟ้าครับ
แม่ครับแม่ครับแม่ครับ
แม่อะไรล่ะไอ้เฒ่า
เอาชิบหายมีแพะมีลูกซะแล้ว
แม่ครับ
แม่อะไรล่ะไอ้เฒ่า
แม่ครับขอตังค์หน่อยครับโอ๊ย
อืม อืมอืม
ถอยแว่น
ผมอยากรู้มากเลยว่าคำว่าไอ้เถ่ามันแปลว่าอะไรวะทุกคน คนดู คือผมได้ยินมาหลายเซิร์ฟนะคำว่าไอ้เถ่าเนี่ย ตอนนั้นผมแวะไป เที่ยวเอนจอยเฮ้ยดูดิท่าจีเด็กยังหล่อเลยอะแสงกระทบ ใบหน้าอันหล่อเหลา เออตอนนี้ผมแวะไปเล่นเอนจอยตอนเซิร์ฟ RM ดับอะก็มีคนพูดไอ้เถ่าไอ้เถ่า โอ้ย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  โอ้ยจีบไปแล้ว เฮ้คุณหัวม่วงเราสีผมสีเดียวกันเลยนะ
ฮะ
สีผมเราเหมือนกันเลย คุณชอบสีม่วงเหรอครับ
ใช่ครับ
ไอ้ เขา
ผมก็ชอบสีม่วงเหมือนกันเลย คุณเคยได้ยินไหมว่าคนที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันอะมักจะเป็นเนื้อคู่
เฮ้ย
ไม่เคยได้ยินเหรอ
เบาชาลี
ดูสินายดูสีผมเขากับฉันสิ
เนื้อคู่หรือเปล่า
ใครๆเห็นก็คิดว่าเป็นแฟนกันนะ
ใช่ แล้วก็ว่างั้นแหละ
ว่าแต่คุณชื่ออะไรครับคุณผู้หญิง
ชื่อฮันนี่บีครับ
เบอร์โทรเลยครับ
ฮันนี่บีใช่แล้วผมขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมครับคุณฮันนี่บี
เฮ
อย่าช้าครับ <laughs>
ผมอยากรู้จักกับคุณฮันนี่บีจังเลย
เบอร์ 13186
ขอเบอร์สาวทั่วเมืองเลยเว้ย
เฮ้ยทำไรอ่ะ มี
อะไรอ่ะ
มี
ผมส่งข้อความไปแล้วนะ
ครับ มี
อุ้ยใครต่อยผมเนี่ย
เอ้ย
มี
เรียบร้อยครับผมัชาลีนะ
คร บ
ผมพายุนะ
ทำอะไร
เฮ้ยฉันแว่น
สุดยอดเพื่อน
หลุดเลย สรุปเขามีลูกแล้วใช่ไหมทำไมลูกเขามาต่อยฉันเนี่ย
อันนั้นเออมั้ง
แคปภาพหมดแล้ว
ชิบหายแล้วผัวเขาจะมาต่อยฉันไหมเนี่ย
ฉันว่าเรารีบไปเถอะ
ทำอย่างนี้ทำไมมีทำอย่างนี้
นั่นสิฉันรีบ ฉันก็เห็นด้วยนะว่าเราควรรีบไป
ใช่
ฉันจีเต็มแล้ว
ไปดิ
ฉันขอไปกินข้าวก่อนได้ไหมอ่ะฉันตอนนี้น้ำกับอาหารฉัน มันทำให้ฉันหิวจนตาลายแล้ว พาฉันไปซื้อปิ่นโตหน่อยสิ
ได้
อยากมีใครได้ชมมันเชียวนะชมตัวเองชมแล้วชม
ไป
จิบเสร็จเลยอะ
อีก
ได้ฮะ
<laughs> ก็ชาลีมันหล่อน่ารัก
ไปกับเราไหม
เนี่ยเอาจักรยานป้าเข้าไปนะ
ไปยังไงล่ะจักรยาน
ใส่แว่นยังไงวะ
ปาหน้ามึงอะ
ที่นั่ง
เฮ้ยแล้วเราจะใส่แว่นยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ไม่เอาไปเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
แว่นแว่นแว่น
ขอโทษ
นายคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นไงบ้าง
ชิบหาย ฉันไม่มีแว่นคนไหนอะ
คนผู้หญิงผมขาวคนเนี้ยนายคิดว่าเป็นไง
เขาคือคนที่มาเลี้ยงเบียร์ฉันยังไงเล่า
อ้าวเหรอเออผมลืมซะแล้วมา
ใช่
มาขึ้นมา เร็วเร็วเร็ว
ชิบหายแล้วแว่นสุดแรงของฉัน
ใช่เหมือนกันเลย
พี่ส้มกลับไปทำงานก่อนเด้อตอนเย็นเจอกันครับพี่รักเจอกันครับพี่ส้มตั้งใจทำงานนะ
ไปแลนด์มาร์กเหรอ
เขาเรียกว่าแลนด์มาร์กเหรอ
ใช่
ใช่ไปตรงนั้นแหละฉันจะไปซื้อข้าวกิน พี่ส้มจะไม่ลืมพายุนะ
พวกแพนด้านะอยู่แถวนั้นแหละ
แปลว่าเพื่อนนะ หมายถึงอะไรอ่ะคุณสุโชติแปลว่าเพื่อนนะ หมายถึงอะไรหรอ ฉันว่าฉันไป process เหล็กรอบเนี้ย แล้วฉันขายแล้วฉันกะว่าฉันจะ ออกนอกเมืองสักครู่หนึ่งอ่ะ
ได้เลย โหไม่มีใครเลยวะ
เขาน่าจะไปทำงานกัน ตรงนี้เขาถือว่าเป็น safe zone ไหม
ก็ถือนะ
มันมีตรงไหนบ้าง safe zone อ่ะ
โรงพยาบาลไง
โรงพยาบาลแล้วก็กาลาดใช่ไหม
น่าจะใช่
โอเค กาลาดมันใช่ safe zone หรอวะทุกคน
เราเรียกแก๊ปไหม
ฮะเรียกแก๊ปไปไหนอะ
เอาใกล้ๆใกล้ๆอันไหน
ก็เรียกมาซื้ออาหารไง
ในรอบ
ข้างในไม่มีเหรอ
แหละน่าจะไม่ผิดนะ
มันแพงเกินอ่ะ
เฮ้
เฮ้ยหมูก็จะได้
มีเชฟไหมครับตรงนี้
หมู27 บาท
เดี๋ยวนะ เออว่ะเราจะเรียกแก๊ปยังไง
อ๋อ
ตังค์เท่าไหร่แล้วน่ะ
มี 400
ก็ ทวิตหาไง
แล้วที่นี่ไม่เห็นมีอาหารขายเลย
มีตรงนี้มีจะแต่700อ่ะ มันแพง แก๊ปแค่200เอง
แป๊บนึงนะ ขอเช็คตังค์ธนาคารแบบ แบบ
ได้แล้วซื้อแล้วอันนึง
ขอบคุณติดตามจากคุณสงพจน์มากนะครับผมยินดีต้อนรับนะคะคุณสงพจน์ขอบคุณมากครับสำหรับการกดติดตามนะ อ๋อไอเถ่าแปลว่าเพื่อน อ๋อ โอเคครับ ไหนนะตรงนี้หรือเปล่าที่มีอาหารขาย700700แพงเหลือเกิน เฮ้ยเราจะซื้อยังไงถ้าเนี่ยผมหิวไส้จะขาดแล้ว เฮ้ยฉันหิวจนตาลายไส้จะขาดอยู่แล้ว
ใช่แล้วจะตายเหมือนกันน่ะ
แก๊ปไม่มาทีวะ
นั่นสิ
ถ้าเกิดแก๊ปมาเรากระทืบไหม
อื
<laughs> ก็หามาช้า
ม
เอาอาหารฟรีนะ
<laughs> ไม่อะ
delicious
ไม่ขนาดนั้นหรอก
คุณผู้หญิงคนสวยครับ
นาย
ฮะ
ตังค์1,900เอง
ทำไมคุณสวยจังเลย
โอ้โหแต่ละคน
ไปแล้ว
เออ
ขอเบอร์เลยครับด่วน
ไม่ทราบว่า
จักรยาน
เดี๋ยวนะโอ้ยชิบหายแล้วเออ
เฮ้ยไมค์กอล์ฟมาเพื่อนเพื่อนใจเย็น
จะไม่ซื้ออาหารนะ
คุณใจเย็นใจเย็นอันนี้เพื่อนผมเองผมไม่รู้เรื่องมันไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยใจเย็น
ใช่แล้ว
เออขอโทษครับ
เฮ้ยเฮ้ยไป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  เดี๋ยวเร็วไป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 
เออ พอจะเลี้ยงข้าวผมสักมื้อได้ไหมอะ
ไปเฮ้ยโอ้โหมึงยังแกเลี้ยงข้าวอีกเดี๋ยวก็โดนละไป
เฮ้ยเอ้ยเห็นว่ามีไม้นะถ้ากูมีมึงหัวแตกเวยเด้ย
แม่งเอ้ย <laughs>
นี่ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้เวเด้ย นี่บอดี้ แป้งเอ้ยมันขวดผมซะแล้ว ใช่ก็มันจะตายห่าแล้วไม่มีข้าวกิน อ๋อเป็นภาษาอีสานไอ้เฒ่าถ้าคนอื่นว่าก็คือไอ้แก่อ๋อ โอเคครับ เฮ้ยเชฟไปอยู่ไหนนะ
นั่นแหละดิ
และกรณีนี้เราต้องซื้อใช่ไหม
ฉันว่ารอดีกว่านะ
เขาจะมาไหมเนี่ย รอฉันรอเธออยู่เฮ้ยคนนี้ใช่หรือเปล่านะ
ไม่น่าใช่นะ
เฮ้ยสวัสดีครับคุณใช่เชฟหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผมซื้อปิดตัว
เอา
เอาเหมือนกันเลย
ไปซื้อที่ปากเรือครับ
ขอบคุณคุณพีรพงษ์มากนะครับขอบคุณมากนะครับคุณพีรพงษ์
เขาขายในตลาดกลาง
ฉันว่าผู้หญิงคนนั้นน่าจะมี
ขอบคุณคุณพีรพงษ์สำหรับการกดติดตามมากนะครับขอบคุณมากครับผม
ไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ผัวเขาต่อยฉันอีกนะ
ไม่น่ามีนะ
เออสวัสดีครับคุณหัวชมพู
คุณ
ว่าไงคะ
มีปิ่นโตขายไหมอ่ะ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีค่ะ ไปหาหมอดีหมอน่าจะมีปิ่นโต
ตายแล้ว ฉันกำลังจะตายในอีกไม่ช้า
อ๋อ นายต้องกินนมก่อน
เลขอะไรครับ เลขอะไรครับ
เออผม เลขเลขสี่ครับคุณคือเชฟใช่ไหม
ไหนครับ ข้าวปิ่นโตอะ
ใช่ครับเอาปิ่นโต
ผม
ผมซื้อด้วยครับผมซื้อด้วยครับ
ครับผมผม
ไม่ผมให้สามคนเลยเหรอ
ผมเลขสี่ครับ
ใช่ครับ
เชฟก็หมดนะครับ
มาด้วยกันใช่ปะ
ผมมิดหลอดแล้วผมมิดหลอดแล้ว
ผมมากับคนเสื้อม่วงอะครับเขาชื่อชาลี
เลขอะไรครับ เลขอะไรครับ
เลขสี่ครับ
อ่ะสองเหรอ
ตัวเต็มอ่ะ
ฮะปิ่นโตของ
ตัวเต็มตัวเต็ม
ผมไม่เต็มไม่ใช่เหรอ
พี่ชายพี่ชายรับซื้อ
เลขสี่อ่ะ
ใช่ผมเลขสี่
เหล็กไหมนะฮะ
มันแม็กอะ
มันเต็ม
เอ้า ของผมไม่มีอะไรเลยนะอ๋อหมายถึงของในตัวเต็ม
น้ำหนัก
อ
ใช่ครับ
มึงอะ
๋อพายุเรียกอะไร
ให้เพื่อนแทนก่อนไหมให้เพื่อนแทนก่อนไหม
ได้ได้ให้พายุไว้ก่อนก็ได้ครับ
ผมก็เต็ม
นี่อะไรครับ
ผมก็เต็มครับ
ชิบหายแล้ว
โอ้โห โอ้ยแต่ละคน
แล้วคุณเลขอะไรผม
พี่ชายรับซื้อเหล็กไหมฮะ
มา เอาคลิป
ล็อกรถผมอะไรอ่ะ
ให้ผมกัน
อะไรนะ
คุณเลขอะไร
ล็อกรถทำมือยังไง
1110ครับ
ล็อกรถ
เรียบร้อยแวนนักชิ่งด้วย
ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวไม่ได้
บ้าพี่พูดไป
ไม่รู้อ่ะ
ไปเอาดิ
ผมจะให้พี่ตัวเขาเนี่ย
มีกุญแจยัง แจ
เออเหล็ก
เอา เต็มเหมือนกันเหรอ
เหล็กคุณเต็มเหรอ
ก่อนนั่นนึง
พี่ชายรับซื้อเหล็ก
งานหยาบ
รับซื้อเหล็กไหมฮะ
อ่ะส่งมาในกระเป๋า 109 ก่อนก็ได้ค่ะ
เหล็กผมมีอยู่ 60 น่าจะเต็มเหล็กด้วยครับ
ฮัลโหลฮะไอวงแดงๆคืออะไรอ่ะ
ไอ้ดอกไอ้ดอก
ส่ง
อ่ะเอดับวะ
ของเต็มเหรอ
เอดอกซะด้วย
ผม งั้นผมขอฝากเหล็กหน่อยนะฮะ
โอเคผมส่งให้คุณ 109 นะ
ครับครับ
Is it เอดับอ๋อเอดับ
เปล่าผมว่านะครับคุณเสื้อน้ำเงิน
อ๋อเอดับ
ขอบคุณครับ
กล่องจากสวรรค์ครับ
Thank you bro
ข้าวอีกครับข้าวอีกข้าวอีก
ผม
เย
เรียกอะไรครับ
้
กระเป๋าผมเต็มอยู่อ่ะให้ไอ้นู่นแทน
อิ่มแล้ว
ไอ้นู่นอ่ะเฮ้ยเพื่อนมารับปิ่นโตเขาหน่อยดิ เด็กเดิมเลยครับ
เลขสี่ครับ
เออคุณคุกเข่าก่อนคุกเข่าก่อน
ผมอะ
ใช่
ผม113ครับ
เรียบร้อย ให้ใบเหลืองแวน ปล้นในแลนด์มาร์ค
แวนมีปิ่นโตกี่อันน่ะ ขอซื้อตอนหนึ่งดิ
ได้ครับ
ครับ
คุณก็บอกอะไรเอาเหล็กไป
ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย
เออผมเลขสี่ครับ
สีนี่ฝากเหล็กอะไรอะเหล็กแท่งหรือเหล็กอะไรอะ
ผม 1127ครับเหล็ก 60ครับเหล็กแท่ง
ไอ ไอเด็กที่ยังไม่
ฮันนี่กระเป๋า109แต่ฮันนี่ให้ตังค์
คนแรกเลยนะครับ
127ครับผม
เหล็กที่เป็นแท่งกับของใครอะ
ของ 127ครับ
ของ ของผมไม่ได้เป็นแท่งของผมเพิ่งไอ scrap ธรรมดา
เต็มอะตัวเต็มอะ แล้วคนที่สแคปธรรมดาเลข
ขอบคุณคร
เลขสี่
อะไรคะ
ับ
เลขสี่ครับ
อ่ะพี่ชา
ขอบคุณครับ
ในนี้มีใครมีปิ่นโตเหลือบ้างอ่ะ
โอ้
ให้พี่ให้เพื่อนหน่อยได้ไหม ตอนพี่ปิบปิบตอนพี่ปิบปิบเลย
คุกเข่า คุกเข่า
หนึ่งอะไรนะ
คุกเข่าได้เลยคุกเข่าแล้ว
10127ฮะ
มา
ยอก
คุณแวนกระเป๋า
ไม่มี
ขอบคุณฮะ
อะไรคะ
ขอเข้ามาเหมือนกันขอคุณเสื้อน้ำเงินมา
คุณแวนกระเป๋าอะไร
แล้วว่าแต่เสียมีไหมอ่ะเสียจะโป้ยทำไม จะอ๋อแล้วก็จกให้อ๋อให้ของ
เออเลข ไม่เป็นไรครับ
ไป
ตะกิ้วครับ
นี่
ไม่เป็นไรครับ
เราไปเก็บต่อไหม
กระเป๋าอะไรอ่ะ
ไปดิ
110 110
เอาไปเพื่อน
คุณเสื้อน้ำเงินชื่ออะไรอ่ะ
เอ้ยเราต้องไป process ด้วยนะ
คุณ
แวนครับชื่อแวนชื่อแวน
ชื่ออะไรอ่ะ แวนเหรอ
เฮ้ยสวัสดีครับ
พี่ชายชื่ออะไรนะฮะว้า
เอ้ยโทษครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรเหรอครับเนี่ย
เสียสูใส่สูนะ
มิเกลค่ะ
ไม่ใส่สูด้วยนะ
มิเกลมิเกลชอบสีม่วงเหรอ
แก๊ปอะไรด้วย MG อะไรอ่ะ
ค่ะ
ผมก็ชอบสีม่วงนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
แต่ผมชอบเบอร์โทรคุณมากกว่า
เราไปหาพ่อเยอะที่หมดเลย
เฮ้ยใจเย็นสิ
เอาได้ไหม
เอาไปเลยก็ได้นะคะ
ไปครับไปกับผมเลยใช่ไหม
ฝากขอเบอร์โทรนะคะ
อ๋อคิดว่าจะไปกับผมเลย
ผมไม่ขับกูขับเองไม่เพื่อน
อ้าว
ขอเบอร์หน่อยได้ไหมอ่ะ
ผมขอด้วยครับคุณมิเกล ขอเพิ่มไปทั่วเซิร์ฟ
มาร์คไหม
71654ค่ะ
71654
ใช่หมู
71654 71654มิเกล มิเกล
ผมพายุนะ ใส่เสื้อลายไฟ
มิเกลเขียนยังไงวะมิเกลเขียนอย่างงี้เหรอ ผมชาลีนะครับคุณมิเกล ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ไปกันเถอะเพื่อน
โอเคค่ะ
ไป ไปเจอกันนะครับคุณมิเกลคนสวย
ค่ะ
ฉัน process รอบสุดท้ายแล้วนะ
โอเค
พายุจีบเก่ง พายุมันก็เอาเรื่องเด้อมันก็หลายเด้อ บอกแล้วอย่ามั่วไปมั่วจะโดน ไม่ไมเบนก็ไมกอล์ฟตีนะ ดีนะไม่โดนปากฉลาม ปากฉลามนี่น่าจะทีเดียวล่วงเลยมั้งเนี่ยติดอนิเมะ นักเลงว่ะแม่งเอ้ยไอ้เวนเนี่ย
เขาบอกว่าช่างอ่ะรับเหล็ก30 บาทเลยนะ
ใช่เลยใช่เหรอ
ใช่ช่างจะใช้เยอะกว่า
เราก็ต้องไปขายที่อู่ใช่ไหม
ใช่ เราต้องไปถามถามดูว่าเผื่อใครเขาให้ราคาดี
แล้วตอนนี้ที่ตัวนายมีเท่าไหร่แล้ว
มีแค่20กว่าอันเองอ่ะ
โอ้ฉันมี
นายมีเยอะเลยเหรอ
135แล้วอ่ะ
โอ้โหโคตรเยอะเลย
ฉันว่าเสร็จนี่แล้วฉันต้องเอาไปขายที่ช่างแล้วนะก่อนที่ฉันจะออกเมืองสักครู่เนี่ย
ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดนายเข้าเมืองมาใหม่ก็โทรมาแล้วกันทักมา
ได้เลย
เราไม่มีเพื่อนเรามีเพื่อนเป็นนายแล้วกัน
ไม่มีปัญหาฉันก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกัน
โอเคเพื่อน
ขอบคุณคุณเชนนี่มากนะครับสำหรับการกดติดตามนะครับยินดีต้อนรับนะ
ไปกันเถอะ
ขอบคุณมากครับผมอุ๊ย วันนี้ผมจะ stream อีกทีตอน1 ทุ่มนะครับทุกคน เอ้ยอันนี้อะไรอะ process ทองเหรอ อ๋อหลอมเพชร ก็ผมจะทำรอบนี้เสร็จแล้วก็ไปขายแล้วเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะ แล้วเจอคนหูม่วงแล้วเฮ้ยผมจำไม่ได้นะผู้หญิงที่ผมขอเบอร์ไปแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้างวะ เอ้ยว่าจำชื่อจำได้แต่จำไม่ได้ว่า คนไหนชื่ออะไรคนไหนอะ คือจำไม่ได้ว่าคือคนไหนอะ ชิบหายนะทักผิดซวยเลยนะ ไหนดูซิ เราจะได้ lucky block หรือเปล่า เราจะมี lucky block หรือเปล่านะรอบเมื่อกี้ผมมา process 50กว่าอัน lucky block ไม่ออกเลย เฮ้ยนี่มันเจ้าชายแดเนียลปะเนี่ย เฮ้ยนี่มันหน้าของไอ้แดเนียลเลยนี่หว่าทุกคน ดูดิ ไอ้แดเนียลปะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าหน้ามันคล้ายผมเลยฮะแต่ว่าหน้ามันแดงกว่าแค่นั้นเอง ทรงผมไอ้แดเนียลเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะหลอกกับผมไม่ได้มันจะหลอกเกินหน้าเกินตาผมไม่ได้นะไอ้เวรนี่ เฮ้ยหน้ามันหลอกกับผมอีกอะไม่จริงผมหลอกกว่าสิ ไม่จริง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 ผมหลอกกว่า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 มันผมหลอกกว่ามันดูสิดูสิใช่ไหม ใช่ไหมผมหลอกกว่ามันใช่ไหม พี่ พายุร้ายแบบนี้ต้องเจอปองต้อหน่อยแล้ว เดี๋ยวพายุจะงงนะว่าคนบนฟ้ามาจากไหน คนนี้ฮันนี่อ๋อเออใช่คุณภูเบศ ใช่ใช่ผมจำได้แล้วคนนี้ฮันนี่เพราะว่า ตอนที่ผมขอเบอร์เขาชื่อฮันนี่บี แล้วก็ลูกเขาก็มาต่อยก็ถามว่ามีทำอะไรใช่ไหม โอเคผมจำได้แล้วฮันนี่บีนั่นเอง โอเคฮันนี่บีผมม่วงผมเหมือนชาลีนะสีเดียวกับชาลีฮันนี่บี โอเคเลย เฮ้ยทำไมคนทำผมแสกกลางกับหน้ามาเยอะจังเลยว่า สาวก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยที่นี่นะ สาวก็เยอะเหมือนกันนะ เฮ้ยเดี๋ยว lucky block มาหนึ่งอัน เราเปิดเลยแล้วกันนะว่าเราจะได้อะไร โอ้โห copper coin สามอันเฮ้ย สองอันนี้มันต่างกันยังไงเนี่ย
จะไม่ได้กล่องเหรอชาลี
copper กับ copper coin ฉันได้แล้วตอนฉันเปิดได้ทองแดง ฉันอยากรู้ว่าไอ้
<laughs>
copper coin